อ้าว เอฟ ซี ครับผม เห็ดก็ได้หลายแล้วครับบัดนี้สิเก็บเห็ดแกง เอฟ ซี เห็ดป่นได้หลายแล้วครึ่งกระตาแล้ว มาเก็บเห็ดแกงกัน เป็นเห็ดมันปูครับ แต่ว่าเป็นเห็ดมันปูสีชมพู เอฟ ซี งามๆครับ สาวหน่อยกำลังเก็บอยู่ เห็ดตัวนี้สิเก็บง่าย เอฟ ซี ดอกใหญ่ใหญ่กว่าเห็ดมันปูสีเหลืองครับนี่ครับ บ่าวหมูทายอยู่นี่เห็นไหมครับ เอามาเก็บนำกัน เอฟ ซี เก็บไปแกงครับกินแซ่บๆ
กินได้เด้อ
เก็บก็คือว่าเด็ดเด็ดเอาองสี เอฟ ซี เอาขาเขาออกครับบ่ซั่นมันล้างยากขี้ดิน เอฟ ซี นี่ครับนี่ เด็ดออกโลดนี่ส่วนเขานี่ นี่ครับ เก็บง่าย เอฟ ซี เห็ดมันปูดอกชมพูนี่ครับ เก็บง่าย ดอกใหญ่นำ สาวหน่อยก็เด็ดขาปัดปัดปัด นี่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 สาวหน่อย
ยุงก็หลาย
อุปสรรคยุ่งกับลายว่าสันว่า นี่ครับจับขึ้นมากะมีดตัดเจ็ดเจ็ดจังสี่ เอฟ ซี เห็นบ่ครับ คือว่าดอกเขาใหญ่ขาเขายาว กว่าเห็ดมันปูสีเหลือง เอฟ ซี เก็บง่ายกว่ากันครับ แกงแซ่บ ไม่ต้องห่วง
กินได้
อร่อยแน่นอน มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ เฮ้ยดอกไง ดอกบานๆคือเห็ดหูหนูครับเนาะ
อื้อหือ
เก็บสิ สาวหน่อยเก็บ
ลังหม้องเพิ่นไปเฮ็ดส้ม ส้มเห็ดแหม
เบิ่งใน YouTube โหลด เอฟ ซี กินได้ครับ เห็ดส้มก็มีว่าซั่นว่า
เฮ็ดส้มใส่กระเทียมใส่ข้าว
ภูมิใจเสนอเลย เอฟ ซี มุมนี้ครับ โอ้โห เกิดเป็นจุ่มจังซี่ เอฟ ซี เห็ดตาโลก็มีเด้ เอฟ ซี แต่ว่า บ่าวหมูหัก บ่กล้ากินครับก็เลยบ่ได้เก็บเห็ดตาโล หลายคือกัน เอฟ ซี เห็ดตาโลก็ได้
ทางอื่นเขากินเลย
กินพี่นางเพิ่นก็กินอยู่ เพิ่นบ่ได้เข้ามาหา เฮาก็บ่กล้า เก็บไปปานใด
เราก็กินแต่เห็ดมันปูชมพูก่อน
กินแต่เห็ดเคยกิน เอฟ ซี เคยกินเคยเก็บครับ อันใดก็บ่เคยกินก็บ่กล้าเก็บปานใดดอก แต่ว่าเพิ่นก็ว่ายืนยันว่ากินได้นั่นละ แต่ว่าอันไหนเฮาบ่เคยกินเนาะมันก็แกงไปมันก็สิคึดๆนะ เอฟ ซี บ่แม่นเห็ดเบี้ยดอกเห็ดกินนั่นล่ะแต่ว่ามันมันเห็นเฮาคึดกินบ่เต็มปากเต็มคำครับ
กินกินเย็นยา
เอฟ ซี ยุงก็โคตรยุงเลย โอ้ยยองยองยองอยู่ เอฟ ซี เอ้ยยุงเบิ่งสาวหน่อยเก็บ เอฟ ซี
อยู่ศรีสะเกษหลายหลาย เป็นป่าเลย
อันนี้อยู่แคนดงเด้อครับแคนดงบุรีรัมย์อันนี้
ที่เบิ่งคลิปเขา
แคนดงบุรีรัมย์ตำบลหัวฝาย
ที่เบิ่งคลิปเขาเด้
สาวหน่อยบ่าวหมูคือเก่าล่ะ เอฟ ซี ช่องลำนำอีสานเฮาครับติดตามกัน
คุณสีเหลือง
นี่น้อยมาจุ่มนี่มันปูสีชมพูกันงามนี่ เอฟ ซี เกิดงามอีหลีเด้ครับบ่ได้เว้าเล่นเด้
กินได้
กินได้ครับเออเก็บเห็ดเขาไข่พ่อแล้วก็เลยสิเก็บเห็ดไปแกงมันนี่
ไหน
<laughs>
<laughs>
เพิ่นก็หาเห็ดคือกันล่ะ เอฟ ซี เพิ่นมาถามว่ากินได้อีหลีบ่เพิ่นว่า
มาแตะเช้ามา
ติ
แต่ตีห้าพุ่น
พูน
<laughs> ได้บ่
เนาะ พูนหาลังเขามาจ้ะ
อืม ครับ
นั่นแหละเรื่องโคตรเป็นอยู่
อืมเพิ่นว่าอยู่ว่างนี่หลาย เอฟ ซี เพิ่นย่างผ่านมามาย้อนมาเบิ่งกันอืม
ย่ายิงดอกไงดอกใหญ่อยู่นี่
อืมเก็บง่ายกว่ากัน เอฟ ซี ง่ายกว่าไอ้ดอกเหลืองนะครับผม <laughs> เอฟ ซี เขาสิดอกใหญ่ครับดอกใหญ่ขายาวเห็นไหมครับดอกใหญ่ขายาว เอฟ ซี เป็นเห็ดที่แกงและแซ่บครับคันว่าเห็ดมันปู
มัน
ยุงหลาย เอฟ ซี เศร้าหน่อยก็จมยุงแกงกินแซ่บๆก็แกงมาต่อเนื่องแล้วล่ะ เอฟ ซี เมื่อวานนี่ก็แกง มื้อนี้ก็สิแกงอีก แซ่บเลย เอฟ ซี แกงสมๆสดร้อนๆโอ้ยเปื่อยดีครับแซ่บหลาย หาเก็บเลาะ สาวหน่อย มาแต่เช้า เอฟ ซี ออกมาตีห้าออกมาจากบ้านตีห้าพอดีครับ กะออกมาว่าสิมากรีดยาง เบิ่งแล้วเปียกมืดยืด เอฟ ซี เข้าดง ฟ้าวเข้ามาลัดกันครับลัดกับเพิ่น ลัดบ่ทันหม่องเขาเจ้าเก็บเห็ดละโงกสาวหน่อยก็ได้อยู่สี่ดอกบ่าวหมูได้ดอกหนึงครับเห็ดละโงก
นี่ละงอก
นี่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 
นี่ละโงกขาวสองดอก
แล้วก็สาวหน่อยได้ ไข่เห็ดละโงกขาวสองดอก เอฟ ซี แท้ๆมันออกอยู่เห็ดละโงกแต่ว่าบ่าวหมูกับสาวหน่อยบ่ฮู้ดอนมันออก เขาสิได้ซุปีอยู่ดอก
กำลังหกอยู่
กำลังฮู้ครับว่ามันออกดอนใด เอฟ ซี เอ้ย กำลังฮู้จุด คันปีกายฮู้ก็สิได้คือกันล่ะครับ นี่ เอฟ ซี โอ้งามเด้อเห็ดตัวนี้งาม
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่งาม
ตามหลังนะเฮ็ด
ตอนนี้สิเก็บเห็ดมันปูถ่ายคลิปเห็ดมันปูสีชมพูให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเลยล่ะ พุ่นขึ้นไปพุ่นนะเป็นแปลนทางนั้น เอาเดี๋ยวบ่าวหมูสต็อปคลิปก่อนคันพ่อ มองได้อีกหลายๆก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งต่อเนื่องครับ เอฟ ซี ครับ เอา เอฟ ซี ครับมาเก็บกันต่อ มาพ้อหมองยาวหมองหลายอีกแล้วครับ นี่แหละคันดอกสีชมพูมันเก็บง่ายดอกงาม ดอกใหญ่ค่อนข้างจะ โอเคเลยครับผมมื้อนี้สิแกงเห็ดมันปูล่ะกิน มันปูสีชมพูนะหวานแหววเลยทีเดียว เอฟ ซี ฝุ่นครับอยู่ข้างใน เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ดอกแต่บ่อวบปานใด บ่อวบเดี๋ยวบ่าวหมูย่างเลาะเบิ่ง หาหม่องอวบๆคือว่ามันหลายจนคัดได้พุ่นล่ะครับ นี่ เอฟ ซี มันต้องมองอย่างสี่ครับ โอ้ยขอเสียมไปก่อน โอ้ นี่ครับ นี่ต้องเก็บจังซี่ เอฟ ซี ที่เขาเด็ดขาเขาออกเพื่อที่จะได้ล้างดินครับจะได้ล้างง่าย เอฟ ซี ดินทราย นี่ครับนี่มันต้องจังซี่ครับหาหม่องจังซี่ เลือกเก็บเอา ข้าแต่เว้าลืมเบิ่งหน้ากล้อง เอฟ ซี เลยบ่เห็นเห็ด เอาขอโทษหลายๆครับ สิ สุดยอดครับ สุดยอดเลย พี่อีก
เก็บที่เหล็ก
อืมมือ มือมาขอ ต่อไฟครับไอ้ ใหญ่พันละ พันยาสูบ เอฟ ซี เอ้ยกรีดยางไอ้ไฟแช็กหล่นหายครับ พันยาสูบยางหาคนมีไฟ มาพ้อพ่อใหญ่พันพ่อใหญ่พันเป็นคนมีไฟ อยู่กลางดงพี เอฟ ซี อืมตามหาคนมีไฟ มือนี้มาบ่บุเข้าดงบ่บุพ่อใหญ่พันใหญ่ก้อมใหญ่ลิ เสี้ยนเห็ดเพิ่นครับ นี่ เอฟ ซี งามๆ หาตามหากันต่อครับ มึงได้เป็นจุ่มงามๆบ่าวหมูก็สิถ่ายแล้วก็สิเก็บให้ เอฟ ซี เบิ่ง มื้อนี้บ่พ้อเห็ดปวกฟานเลย เอฟ ซี มื้อวานก็ได้หมู่หนึงครับมื้อมื้อก่อนก็ได้หมู่หนึงมื้อนี้บ่ได้นั่นเห็นบ่ย่างไปย่างมาบ่าวหมูก็มาได้เห็ดขอไข่ซ้ำ เห็นบ่ล่ะ เอฟ ซี เห็ดขอไข่ครับ นี่ โอ้ยสุดยอด ย่างไปย่างมา เขาเจ้าก็ย่างคักอยู่ดอกเขาเจ้าหักบ่เห็นติ เอาให้สาวหน่อยเพิ่นเก็บเห็ดมันปูต่อครับบ่าวหมูขอเลาะเบิ่งเห็ดแนวอื่นซะก่อน ใกล้ๆรอบๆบริเวณเอ้ยบริเวณโอ้ บอกไปบอกมากับลิ้นพันตัว บริเวณกลายเป็นบริเวณว่าซั่นว่า เออ หนักบ่ นี่ครับอันนี้แบบ สีเหลือง เอฟ ซี เก็บยากแน่จักหน่อยก็แซ่บครับแซ่บอีหลี แล้วก็ออกบ่หลายครับ มีฮอดแบบสีขาวได้หน่อยกินบ่แบบสีขาว เจ้าเคยกินบ่เห็ดมันปูแบบสีขาว ว้าบ่เด็ดดอก คันสิว่าเห็ดเพกก็บ่แม่น เป็นเห็ดชนิดเดียวกันล่ะตระกูลเดียวกันเห็ดมันปูล่ะดอกคล้ายกันคือกัน แต่คนละสี ย่างเลาะครับ เอฟ ซี ผ้าเลาะนี่ละบรรยากาศ เอฟ ซี ป่าหาเห็ดดอนหาเห็ด อันนี้เขาเอิ้นลุบกุงครับ ตามภาษาทาง บ้านผมเนาะ คนเฒ่าเพิ่นพาเอิ้นว่านี่คือลุบกุงเพิ่นว่า น่ะเห็นบ่ไปมาก็ได้อีกแล้วครับ เขาไข่ขาว โอ้ยหอมมีห่วย เอฟ ซี ไข่ขาวไข่เขียวนี่ เลาะอีกครับ ให้สาวหน่อยเพิ่น เก็บเห็ด มันปูสีชมพูไปสักก่อน นี่ล่ะ เอฟ ซี เป็นดอนเขามาไต่ครับ เอฟ ซี เขามาไต่ มาไต่บัดนี้ก็คือว่า หมอแบตมันสีบ่สู่อันนี้ปานใดครับ แล้วยังสาวหน่อยทางนั้นมาเอาพี่แน่ มีแต่งามๆ เห็ดมันปูสีชมพู น้อย มาเด้อ เอฟ ซี ครับมาพ่อมองเห็ดมันปูสีชมพูงามครับ เอาขอสิว่างเห็ดอันนี้ก่อนบ่าวหมูสิพาเก็บเอา เห็ดมันปูไปแกงครับ นะครับ เอฟ ซี ดอกใหญ่ดอกงาม ก็เป็นตะเก็บตัวครับ มือเก็บเห็ดกล่องกระตกลง เอฟ ซี เอ้ยแนมบ่เห็นเห็ดกับบ่าวหมู ขอโทษขออภัยเห็นบ่ครับดอกใหญ่ครับดอกนี่ เอฟ ซี อืมดอกใหญ่ครับ เด็ดองสิล่ะครับ ธรรมชาติอีหลี เอฟ ซี เอ้ยเสียงนก เสียงนกฮ้อง เอฟ ซี เอ้ยมีแต่ดอกงามๆ เบิ่งครับเขาเกิด ขายาวสังลาง เอฟ ซี อันนี้เป็นชนิดสีชมพูนะครับผม บางหันกับพ่อเพิ่นผู้หนึ่งเพิ่นบ่เคยเก็บเห็ด อันนี้ไปกินครับสีชมพูไปกิน เพิ่นก็บ่กล้าเก็บครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องที่ถูกถูกต้องครับสำหรับ คนหาเห็ดที่ บ่เคยกินเห็ดชนิดใดก็ ก็ควรเสีย ระวังไว้ครับผมเพราะว่าเห็ดมันเป็นเห็ด เห็ดบ่มีพิษเห็ดมีพิษเนาะ เอฟ ซี เนาะเอาแนวนอนบ่ได้ครับพลาดก็ เข้าโรงพยาบาลโรงหมอหรือว่าอาจจะถึงชีวิตครับผม ต้องระวัง
อันนี้คันบ่มีคนกินก่อนนี่
อันนี้ก็คือว่าเขา เขากินกันอีหลีนะครับผมในคลิปในหยังก็มีนะครับบ่แม่นว่าบ่าวหมู มั่วๆเก็บไปกินกันเด้กับสาวหน่อยบ่แม่นเด้ เอฟ ซี มีเขากินกันครับ ทางเหนือเขาเอาไปเฮ็ดส้มพุ่นตัวครับ เอฟ ซี ทางเหนือเขาก็เฮ็ดส้มอันนี้ เอามามาเอาในกระตาเต็มมือข่อยแล้ว เอิ้นสาวหน่อย เอฟ ซี ให้มาเก็บทางนี้ ถือว่าดอกงามนะครับ เต็มมือ เอฟ ซี โอ้สิได้แกงแต่เห็ดอันนี้ล่ะเบิ่งแล้ว มันหลายครับผมพ่อได้เก็บพ่อได้กิน เอาไป ล้างดีๆแกงแซ่บๆ เป็นบ่าวหมูแกงคือเก่าหรอวะ ผู้ล่างก็เป็นสาวหน่อย พ่อครัวหัวเห็ด เห็ดของแท้ เอฟ ซี มื้อนี้ เก็บเห็ดแล้วก็สิออกไปเบิ่งยางครับคันยางแห้ง เหยียบเลยนั่นคันยางแห้งก็ สิกรีดยางครับมื้อนี้ก็สิวนเอายางครับเบิดมื้อครับเพราะว่ายางบ่ทันได้เป่า ยู เอฟ ซี ห้ามีดหกมีดหนึ่งฝนก็ห้ามดีคัก
ห้ามไหนตกยังครับ
ก็ห้ามนั่นละ ห้ามคักห้ามแน่
ไปหาเห็ดส้มกันนะ
โอ้ยอย่าอย่า
ยาหยังสิเฮ็ด
อย่าเฮ็ดเถอะ
เฮ็ดก็ตามเนาะ
แกงโลด แกงมันแซ่บๆ
แบ่งไปเฮ็ดจัก
มันสิเสียของ
หลุมหนึ่ง
เสียข่อยโลด
บ่เสียดอก
เจ้าไปไสนี่แหมมันอยู่ใต้ใบไม้เต็มอยู่นี่ดอกงาม โอ้บ่งามปานใด เอฟ ซี มันฝนมันห่ำ
เฮ็ดไข่เลยบัดนี้
เห็ดไข่ว่างไว้ซื่อ ใครจะไปทิ้งเนาะ อืม
มันไปได้กี่เฮ็ดแล้วเนี่ย
เหลืองนะ ไอ้ยะ สิออกเรื่อยๆเด้ฝน ฝนบ่ทิ้งช่วง เอา เอฟ ซี ครับ กะสิบกว่านาทีแล้ว เอามาให้เพิ่นเบิ่งคักๆเบิ่ง เฮ็ดไอ้ อันนี้ จังซี่ล่ะ เอฟ ซี ความงามของ เห็ด จับไปดิเบิ่งสิถ่ายรูปจักรูปหนึ่ง เป็นเห็ดที่งามแล้วก็กินได้ เอฟ ซี สุดท้ายท้ายสุด เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานเป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูสาวหน่อยเด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ